ครับผม สวัสดีครับ ร้าน ดี ออดิโอ นะครับผม วันนี้กำลังจะเตรียมเดินทางไปส่งตู้ครับ เป็นตู้ 15 นิ้ว AS15 ครับ เป็นตู้แขวน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ปล่อยคลิปลงมาแล้ว 1 คลิปอะครับ เนี่ยฮะ ตู้ตอนนี้ปลาแขวนที่ปล่อยคลิปลงมาที่ว่าจัดระบบ ใส่ชุดเสียงแหลม แล้วก็ network เสียงแหลมครับ ส่วนดอกลำโพง 15 นิ้วคุณลูกค้ามีของเดิมอยู่ครับ เปลี่ยนแต่ตู้ แล้วก็ชุดเสียงแหลมชุด network ครับ นี่ครับผม ก็กำลังเตรียมจะเดินทางไปส่งแล้วครับ จังหวัดอยุธยาครับอำเภอท่าเรือครับผม วันนี้วันที่ 31 กรกฎาคมครับ 2563 ครับ นี่ครับผม ไปดูกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผม อันนี้บาร์แขวนครับ เสริมความแข็งแรงด้วยเหล็กคู่ครับ ผมจะประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่ๆที่ติดตาม ทาง ดี ออดิโอ แชนแนล อะครับ ก็น่าจะได้ชมคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับ เป็นตัวตู้รุ่นนี้แหละครับสี่ใบนี้เลยครับผมเนี่ย โอเคนะครับ กำลังจะเดินทางแล้วล่ะครับผม ยังไงแล้วเราจะมาพบกันในคลิปต่อๆไปครับผมยังไงแล้วฝากด้วยนะครับร้าน ดี ออดิโอ ครับร้านเล็กๆครับ แต่เน้นคุณภาพตู้ลำโพงครับ สนใจหรือสอบถามปรึกษาสิ่งใดโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ไม่ซื้อ ก็ปรึกษาได้นะครับ ด้วยความขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม